สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน ฝนตก ฝนตก ป๊าดโธ่ เห็ดปวกพี่น้อง
โอ้ย งามเลย
สวย
สลอนอยู่ งามบ่จ้า เรียบร้อยบัดนี้
ล้างแล้วล่ะ
เพื่อสิแล้ว ใช้เวลาเฮิงเติบ
ฝนก็ตกบัดนี้ น้องหลีว่าสิลงมานาหว้า ไปอยู่นำแฟน ฝนก็ตก ฝนก็ขัดขวางบ่ให้ไป ตกพอดีทางลื่นเลยนะ ลวกใส่ถุงยางไว้ ฟิตก็จริง คันเฮามีแนวเห็นถุงยางดีๆ แล้วเฮาก็บ่ให้มันมีอากาศนะ ฟิตแข็งเลย ลวกแล้ว ซื้อ 200 พี่น้อง ได้อยู่ประมาณ 3 โลแหละ สุดแล้วก็เหลืออยู่ 2 โลปลาย โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกขาวๆ เลย
เห็ดปวกขาวกิน
ป๊าดโธ่ ไปแกงกินตอนเที่ยงนี่ อยากกิน เมื่อวานนี่กินน้อยเดียวนะ
นี่ คือกันกันนี่
แกงกินนี่พี่น้อง แกงใส่ผักอันนี้ นี่ฮะ ได้ผักอันนี้มานี่พี่น้อง แซ่บนี่ผักอันนี้ โอ้ย คักเลยแหละ
ใส่ผักอีตู่ได้หรอ
ฝนตก ฝนตก อากาศดีเลยบาดนี้ พอดีลื่นเลย ถนนหนทาง ฝนตกแล้วนี่นะลื่น โอ้ นี่ครับ ไฟลวก เบิดแล้ว ตกส่ำนี้ละ ตกตามโง่นซื่อๆ ดอก โง่นน้อยๆ ผมมันตกไปทาง ล้างเห็ดแล้ว แล้วก็มาแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย บัดนี้แกงเห็ดกินข้าวเที่ยง แกงเห็ดกินข้าวเที่ยงก่อน ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เห็ดคักๆ เลย เห็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บเลย ใส่ผักสะไลลงไป หรือว่ามะระขี้นกนั่นเด้ ใส่มะระขี้นกลงไป ใบมะระขี้นก มันสิได้แซ่บ บอกเลยสุดจัด สุดจัดพี่น้องเอ้ย โอ้ มันปวดตรงอกเลย กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็ได้ อาหารของเฮา <laughs> แกงเห็ดเนาะ อยู่เถียงนาน้อย เป็นไดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ ผู้ใดถืกใจก็ฝากกดไลค์หน่อยเด้อ กดไลค์กดแชร์ออกไปเนาะ บรรยากาศอยู่เถียงนา แนมลงไปเป็นทุ่งนา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่ก็เห็ดพี่น้องนะ เห็ด นี่ก็เห็ดนะ นั่นแหละ เปลี่ยนแนวใส่ผักอีตู่หรือว่าผักนางตู่พี่น้อง แมงลัก ลงไป หอมกุ้มโลดแล้วบาด หอมกุ้ม หอมกุ้ม หอมเลยแล้วบาด มาเด้อป้าลุงเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวนำทางบ้านหน่อยเด้อ เอาเร็ว
สบายดีป้าลุง
ว่าฟังอ่ะ
กินข้าวไหม
เอานี่มา พอมา
สบายดีป้าลุง มากินข้าวนำกันเด้อจ้าป้าลุง
มานั่งนั่ง ทำสิกินตัวไหนสิ ตักเองนี่ เบิ่ง
ไปกินข้าวทำไมน้อยหนูเข้าคันเอ้ย
มาเด้อ มาลงกินข้าวนำกัน
กินแต่แกงเห็ดเดี๋ยวก่อน ยังไงเห็ด อยากกินก็บ่ได้กินเห็ด
บ่ ยังฮ้อนนะ ไว้นั่น จับเอาไว้ให้น้องเนี่ย
ไอ้จะเอาไว้ให้
กินละ
หวาน
น้ำต้มยังนะ ต้มเขาหน่อยนี่
จับเด้อ อย่าเผา มันฮ้อน มันฮ้อน จุ่มให้ก่อน
มาไปกินข้าว
เอาไว้ใช่ไหม
โอ้
กินเลย ย่ำแถว
มาแล้วข้าวไปกินเช้า มันเกลือเลย
กินแล้วผมพากันเกลือมา
บ่เห็นมันบ่
กินแล้วผมพากันเกลือมัน
หากูกินก่อน แต่เช้าพุ้น กูบ่ทันได้กินเนาะ
นิดหน่อยได้สะ
น้าซ่าได้กินไปให้มันลงไปก่อน ไปกินข้างนอก กูก็ไปกันเหนื่อยก่อน ว้า ตุ่มหาได้กินเห็ด
ที่ห้าเอามาเราอ้วนๆ เนี่ย อ้วน มันยังฮ้อน ดีนะ
มันสิจุ่มให้เราหน่อยนะ ให้เห็นจีน
ข้าว ข้าว ข้าว
ทำบ่ เห็นจีนบ่ กินจีนมาทำหน่อยก่อน กินอยู่เขานะ จำปอนได้ไหม
กิน
กินแล้วทำกินแล้ว
ไปไป ไอ้ซ่าเนี่ย
นั่นมันก็ยังอยากได้ยังมอ
นี่ อยู่
ยังมอเปิดมันก็อยากได้ยังมอ
โอ้ย ยังหนาเขา โอ้ย จักความเสียมา กินเลย
ลองลอง
กินเลย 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 ดอกมืออะไรเนี่ย
ก็จะให้ อ่ะ นี่มันหยอกมือซื่อๆ ดอกมือใช่ มันก็ดึงไว้อีก นี่อาหารหมอ
บอกอันนี้มา เอามากับกับ
หืม เอาใหม่บ่
จำปอดมันลูกแกงเห็ด
แกงเห็ด
ไป มาสู้กิน
ผมกินบ่แกงเห็ดนี่พอจะจำปอดเนี่ย
เอาบ่ทำนี่ เดี๋ยวเป้า
กินครับ
มาแกงเห็ดแซ่บๆเลยนี่ฮะ
บ่กินบ่อยาก
กินแต่เช้า
คนเช้า
ฮะกินอันนี้บ่ กินดิ แม่ จะ
เผ็ดก็บ่ต้องดูดให้น้องก็ได้ ตักเอา
ให้หน่อยดูเฮ็ด
บ่เผ็ด หายแล้วซื้อให้โลดนี่ ซื้อให้โลดก่อนนะ เป็นตัวจูมมันหามัน
ลูกเขาอ้วนใหญ่ๆเลย หวานได้แบบนี้
ไม่ถวยบ่จัก เฮ็ดน้ำแกงบ่จักเนาะ ก็ออกแค่
หากินอะไร หากินอะไรนะ
เอาเฮ้ย มื้อยังจูมบ่ถอย
แบบยังไง
เฮ็ดนะ เจ้าเฒ่าก็เฒ่าเนาะ
ลูก
บ่กิน
เอาลูก
เชื่อบ่
กินกระหน่ำนัวมัน
นี่ นี่ กินเห็ดเนาะ แต่ละมื้อก็ได้ ได้เห็ดนี่
หวาน
ไม่เอาก็ได้กินขวดนั้น
ให้บังคับกินเนี่ยนะ
อย่างนั้นน้ำคลองก็มี แล้วก็เขา
ไปเฮ็ดเขาจับ ว่าเขาไปจับไอ้เนี่ยมาดู
ร้านแล้วมีผู้ให้ ก็จะไปหัว
มันเนี่ยมันยังอะไร
ออกที่เอาแดง
ที่ลึกเนาะ แต่ก็ยังหัวคือกัน
แถวนี้ขาด
อัดแล้ว หาหัว เอามาแล้วก็หาขีบอัดอยู่ข้างบนนี่ มันหัวที่หลังอะ ทำไมพาเราขีบอัด กินทุกคนก็ยังนอนไป
อาหารกินข้าวเนี่ยเก่งๆนะนี่เก่ง
บ่กินดอกบ่ก็
ฮะมันอยากมันจะไปยากก็
อยากมาเอา
มันบ่อยากเจ้ามันก็กินเลยดิ
ก่อนนะแบบ
พูดคำผมมันจะกินนะ ต้องคำ
ไม่ใช่อะไรกินเอากินเอากินเอา อยากกินส้มน้ำขันห้องคำ
อืม น้ำกัน มันโจกเขาบ่น่ะ มันคาย
เขาเป็นอะไรมันค่าย
คายแล้วมาให้หมูกิน
พอกันใหม่เด้อปลาลุงเด้อแซ่บเลยกินข้าวไปกระแสกันอะ
หอนหอนหอน เฮ็ดมาหาหน่อยดิ
มันดีพี่น้อง อย่าปากลูกอย่าปาก